เมื่อกี้ที่อลิสหายเงียบขึ้นไปข้างบนนี่คือขึ้นไปทำอะไร คืออะไรอลิสขึ้นไปทำอะไร
ก็เดินจริงๆเลย
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนเฮ้ยผ้านี่เช็ดปากมาได้ ขึ้นไปทำอะไรข้างบน
ลิปสติก
ทาลิปสติกมา ทาเองเหรอ่ะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้หนูเห็นกระเป๋าที่อ้วนอ่ะที่มันมีลิปสติกอะปลอมๆอ่ะที่มันไม่หักอ่ะ
อ่าฮะ
มันสวยมากเลยนะ
โอ้โห แล้วอลิสไปทาแก้มมาด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ลูกกระตา
ค่ะไม่เห็นค่ะด้วยนะสวยมาก
อลิสทาเป็นเหรอ
ครับไปสิครับ
ทาเองเลยนะ แล้วรู้ได้ไงต้องทาแบบเนี้ย ดูมาจากไหน
ดูมาจากเครื่องสำอางมา
หยิบเครื่องสำอางมาทา ชอบเหรอ อุ้ย ชอบแต่งหน้าลูก แล้วสวยไหมหนูสวยไหม
อื ม
แล้วหนูสวยไหมโอ้โหหนูขีดตาด้วย
ปากหนูอ่ะยังไม่เลอะแก้วหนูเลย
อืม
อ้าวเย็นนะ
เอ๊ะเอ๊ะ